ยันตังสันตังบาตังอภิสัมมจะสากโกอุโชจสุโโชณวาโชจสสมุตนาติมานีสันโตสกโกจะสุภโรจะอาปะเกจโญลาหุกะวติสันตินทริโยจะนิปะกน ปะคาภะกุเรสุอนาโนกีโทนาจโกทังมจะเรกินจิเยนาวินโยปะเรอุปวัตยโยสกิโนวาเกมิโนอนสัมพันธ์สัตตาวาณูสกิตาตาเยเกจิปานาพุนทิตาสาวาท สัทีตาวาเยมหันตาวามาจิมาราสกาอนุกัตุราตินตาวาเยจะตีทาเยจะทุเรวะสันติอวิทุลภูตาวาสัมภเวสีวาสะเพ ตาภวันตุสุขิตาตานณปโรปะรนิโกเพมมันมันเยะทักกัตจจินางเกณฑิภยาโรสนะปัดีคาสัญญาณยะมันยาสะทัวขามีใจยะมันยะธานิยามปัวตังอายุสาเอกับปัวต้านุรัง วามิสาพะโพเตสุมาณสัมวายเยอปริมาณังเมตตาจะสาพะโรกัสมิงนัสัมภาวาเยอปริมาณังโอทังอโทจติริยังจะอสัมภาทางอเวรังอสปัดตังตินจะรังนิสินโนวา ยาโนวายาวัตสวิกาตมิโตอตังสติงอทินทัยยับมะเมตังวิหารอิทามาหูติทินจะอนุปัคคามสิลวะนาสัมปันโนกาเมสุวินยยะเคทาง Icatu kabasa iya, puna